ครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อาศัยอยู่แถบโซนร้อนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมทางช่องลุงเบิ้มวินซิ่งนะครับ คลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรครับ จะกลับวินส่งลูกค้าเสร็จกำลังจะกลับวิน อากาศ ช่างดีจริงๆวันนี้วันที่15เดือนมกราคม2564ครับดูเป็นไงโอ้โหเพิ่งเตรียมดินกำลังจะหว่านข้าวครับ ก็ยังมีนาให้ดูอยู่นะแถวมีนบุรี มีนบุรีแก๊งมีนบุรีแก๊งวู้วู้ มีแดดครับแต่ไม่ร้อน อ๋อแม่สาวผมทอง ซุปเปอร์ไซย่า มีเด็กน้อยใส่หมวกกันน็อกโอ้ เด็กน้อยยังใส่หมวกกันน็อกเลยครับ รักลูกให้ถูกทาง โอ้โห ZX10 ป่ะเนี่ย เสียงโอ้โห เหมือนใช่เนาะ ZX10 เสียงหวานหวาน ได้มาขี่สักคันนะ โอ้โห ได้มาขี่สักคันนะคงจะบันเทิงน่าดูละ อันนี้ค่ายมวยครับ เป็นค่ายมวยชื่อปอกอบเกื้อครับ เฮ้ย let's go กู้ พี่ไลแมนฉี่ข้างทางเหรอครับ ว้าเจอนะเพื่อนร่วมวินครับเบอร์8เข้าไปจี้ จี้เข้าไป จี้เข้าไป อาจี้เข้าไปอาจี้เข้าไป อันตรายนะครับอย่าหาทำ ต้องคนไว้ใจได้ครับ เป็นคนอื่นเขาเบรกจุ๊บเดียว เรียบร้อย โรงเรียนอเมริกาเลยครับ แวบ นั่นนอ จะหลบเพื่อ ถึงวินแล้วครับ ถึงเวลาครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ